ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมขออธิบายก่อนว่าหนังสืบสวนนั้นคืออะไร หนังสืบสวนนะครับคือหนังที่กระตุ้นให้เกิดความจดจ่ออยากรู้อยากเห็น ซึ่งจะมีการปกปิดเงื่อนงำ ความลับ และข้อสงสัยต่างๆ และการทำจุดหักเหของพล็อตนั่นเอง ต่อไปนี้นะครับเราจะมาแนะนำภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนกันแล้วนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ตัวผมนั้นชอบดูหนังสืบสวนไหมผมไม่ค่อยชอบดูครับ ชอบดูพวกแอคชั่นมากกว่าดูง่ายดีนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมยกมาทั้งหมด 7 เรื่องนะครับสำหรับหนังสืบสวนสอบสวนนะครับ Hot Fuzz ปี 2007 หนังเรื่องนี้นะครับนำแสดงโดย Simon Penn Martin Freeman และก็นิกฟอสนั่นเองนะครับกำกับโดยเอ็ดการ์ไลท์นะครับ นิโคลัสแองเจลตำรวจลอนดอน ที่มุ่งมั่นในหน้าที่การงานอย่างเต็มความสามารถ จนกระทั่งเขาถูกย้ายไปยังเมืองแซนฟอร์ด เมืองในเขตชนบทที่ดูเหมือนจะแสนจะเงียบสงบ แต่ทว่าเขาได้พบกับเหตุการณ์ตายอย่างต่อเนื่อง โดยการตายทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องกัน ตัวหนังนะครับโดดเด่นด้วยการใช้โทนขึงขัง จริงจัง ในแบบของหนังสืบสวนนั่นเองนะครับ เข้าไปผสมผสานระหว่างโทนตลกเฮฮาที่ดูแล้วลงตัวนั่นเองนะครับสำหรับ IMDb นะครับให้คะแนนไว้ 7.8 คะแนน Gone Girl ปี 2014 นำแสดงโดย Ben Affleck นะครับ และก็รสมุทรไพนั่นเอง ผู้กำกับก็คือ David Fincher นั่นเอง การหายตัวไปของภรรยาสาวเอมี่ดันนะครับในวันฉลองครบรอบ 5 ปีของการแต่งงาน กับสามีของเธอที่ชื่อนิกดันนะครับ นิกดันเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจทำการฆาตกรรมภรรยาของตัวเอง หนังในครึ่งแรกนะครับยอดเยี่ยมด้วยการเดินเรื่องแบบโทน mystery นะครับหรือความลึกลับนั่นเอง และก็จะให้เห็นถึงด้านมืดในจิตใจของตัวละครนะครับบอกเกิดความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานนั่นเอง แม้ว่าหนังในครึ่งหลังนะครับจะโดดเด่นด้วยการเล่นประเด็น social satire นะครับหรือการเสียดสีสังคมนั่นเอง แต่ความพะว้าพะวงถึงประเด็นที่ต้องการนำเสนอ เลยทำให้มองข้ามตรรกะและข้อเท็จจริงไป อีกทั้งบรรยากาศและความดึงดูดที่มีอยู่ในครึ่งแรกกลับสูญหายไปอย่างสิ้นเชิงนะครับหนังเรื่องนี้ IMDb ได้ให้ไว้ 8.1 คะแนนครับ Watchmen ปี 2009 Watchmen นะครับนำแสดงโดยแจ็คกี้เอลฮาร์ลีย์ มารินอาเคอร์แมน และก็บิลลี่คูดาฟนะครับ เหตุฆาตกรรมเอเวิร์ดเบคหรือคอมมานเดียนนะครับ อดีตสมาชิกฮีโร่ Watchmen ซึ่งทำให้ฮีโร่อย่างโรชาร์ดนะครับ ต้องเข้ามาสืบสวนเรื่องราวในครั้งนี้ อีกทั้งยังมีเบื้องหลังเป็นสงครามเย็น ระหว่างสหภาพโซเวียตและอเมริกา ค่อนข้างหาได้ยากนะครับสำหรับหนัง dark ซูเปอร์ฮีโร่อีกทั้งยังมาในรูปแบบของหนังสืบสวน โดยการใช้ผูกปมความขัดแย้งระหว่างทางการเมือง และที่สำคัญ character ของแต่ละตัวละครก็ดูน่าสนใจ มีความซับซ้อนทางความคิด แต่ก็ยังมีความเที่ยงตรงในอุดมการณ์ของตัวเอง ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือ Zack Snyder นั่นเองนะครับ IMDb ได้ให้ไว้ 7.8 คะแนนครับ Shutter Island ปี 2010 นำแสดงโดยนะครับ Leonardo DiCaprio Mark Ruffalo และก็เบนคิงส์ลีย์นะครับผู้กำกับก็คือ Martin Scorsese นั่นเองนะครับเรื่องราวของสองตำรวจที่สืบหาการหายตัวไปของผู้ป่วยทางจิตบนเกาะที่ห่างไกลผู้คน เรียกได้ว่าอัดแน่นด้วยบริบทซับซ้อน ซ่อนเงื่อนชวนให้น่าค้นหา ทั้งจากพฤติกรรมของตัวละคร และก็ location ซึ่งเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยทางจิต และปมเบื้องหลังที่ไม่ชอบมาพากลของตัวละคร ที่เต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านภายในจิตใจ ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากสงคราม และการสูญเสียภรรยาและลูกอันเป็นที่รัก คะแนนนะครับ IMDb ได้ให้ไว้ 8.2 คะแนน Gone Baby Gone ปี 2007 Gone Baby Gone นะครับนำแสดงโดย Casey Affleck เอช แฮร์ริส มิเชล โมนาแฮน และ Morgan Freeman นะครับ ผู้กำกับก็คือ Ben Affleck นั่นเอง สองคู่รักแพทริกและแองจี้นะครับที่เปิดทำงานเป็นนักสืบถูกว่าจ้างจากบีแมคคาร์ทนีย์นะครับให้มาตามหาอแมนดาหลานสาว4 ขวบที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับเป็นหนังที่บอกได้ว่า Ben Affleck มีสัญชาตญาณในการเล่าเรื่องที่ดีมากกว่าการแสดง ซึ่งในขณะที่ตัวเรื่องค่อยๆดำเนินไป เขาก็ใช้การคลี่คลายปมไป พร้อมๆกับการปล่อยปมที่ซับซ้อนยิ่งกว่าออกมา มันฉลาดมากในแง่ของการสร้างความจดจ่อและความน่าติดตาม อีกทั้งยังดึงคนดูให้เข้ามามีส่วนร่วมในสถานการณ์เดียวกับตัวละคร กับคำถามที่คาบเกี่ยวระหว่างความถูกต้องกับศีลธรรมความเป็นมนุษย์ หนังเรื่องนี้นะครับ IMDb ได้ให้ไว้ 7.6 คะแนน Mystic River ปี 2003 Mystic River นะครับนำแสดงโดยชอนเพน Tim Robbins Kevin Bacon และก็ลอเรนซ์ฟิชเบิร์กนะครับ ผู้กำกับก็คือ Clint Eastwood นั่นเอง การเสียชีวิตของลูกสาววัย 19 ปี ที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมโดยจิมมี่นะครับ ผู้เป็นพ่อก็แทบใจสลายกินไม่ได้นอนไม่หลับ ซึ่งตำรวจที่มารับคดีนี้ก็คือชอนเดวินหนึ่งในสองเพื่อนสนิทในวัยเด็ก และหลังจากคดีความได้คืบหน้า พฤติกรรมอันน่าสงสัยของคนใกล้ตัวก็ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นฟิล์มนัวสืบสวนที่เรียบ นิ่ง และเจ็บลึกในแบบของ Clint Eastwood นั่นเองนะครับการสืบสวนที่ค่อยๆคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆ ไปพร้อมๆกับการปอกเปลือกตัวละครอย่างนุ่มนวล แต่ทั้งนี้ความมืดในจิตใจของตัวละคร มันก็ยังเป็นสิ่งที่ดูลึกล้ำและยากที่จะเข้าถึง ซึ่งก็ทำให้คาดเดาทิศทาง และบทสรุปของหนังได้ยากเช่นกัน หนังเรื่องนี้นะครับ IMDb ได้ให้ไว้ 7.9 คะแนน Zodiac ปี 2007 Zodiac นะครับนำแสดงโดย Jake Gyllenhaal Mark Ruffalo และก็ Robert Downey JR. นะครับผู้กำกับคนเดิมครับ David Fincher นั่นเอง การสืบหาตัวฆาตกรต่อเนื่องที่มีฉายาว่า Zodiac โดยฆาตกรจะทำการสุ่มเลือกเหยื่อผู้บริสุทธิ์และมีการส่งจดหมายท้าทายตำรวจ ซึ่งทำให้เกรย์สมิธนักหนังสือพิมพ์กับเดวิดโตชิตำรวจสืบสวนต้องร่วมมือกันสืบหาตัวฆาตกรรายนี้ David Fincher นะครับสร้างหนังสืบสวนที่มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดของตัวเอง ด้วยการเดินเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้เร่งจังหวะ แสดงถึงขบวนการสืบสวนที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความล้มเหลว อีกทั้งยังสะท้อนถึงอันตรายของการหมกมุ่น ลุ่มหลงในการสืบสวน ซึ่งเจคที่รับบทหนุ่มนักหนังสือพิมพ์นั้นต้องสูญเสียชีวิตส่วนตัว และหน้าที่การงานสำหรับเรื่องนี้นะครับ IMDb ได้ให้ไว้ 7.7 คะแนนครับ